สวัสดีครับ ก็มาต่อที่มุมมองทางเทคนิคนะครับสำหรับ SET Index ก็ เมื่อวานนี้ก็ถือเป็นลักษณะของ sideway แหละนะครับก็ปรับตัวลงมาก่อนในช่วงแรกแล้วก็พยายามจะ rebound ขึ้นไปในช่วงบ่าย แต่ก็ไม่ได้ขึ้นไปจนมันจะเปลี่ยนแนวโน้มอะไรนะคือช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ตลาดก็เทรด ยากแหละนะครับเลยตัว future เราเลยพยายามแบบให้อยู่นิ่งๆไว้ก่อนนะครับ สำหรับตัวของ SET Index ในแนวโน้มวันนี้นะครับมันก็คงต้องรอดูการ breakout แหละว่ามันจะเบรกทางไหนนะครับ คือกรอบบนเนี่ย มันอยู่ที่ 1,257 SMA 200 อ่ะถ้าเบรกขึ้นเนี่ย มันก็จะเป็นจังหวะในการเล่นขึ้นแหละ แต่ถ้าเกิดเบรกลงเนี่ยมันก็จะเป็นจังหวะในการเล่นในฝั่งลงนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าไอ้กรอบเนี่ยมันก็กรอบแบบ sideway ปกตินะครับ เวลาเบรกไปเนี่ยเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าการเบรกอันเนี้ยมันจะทำให้เกิดการเลือกทิศทางแบบเป็นระยะแบบกลางๆยาวๆนะครับ คือมันก็อาจจะเป็นแบบเอฟเฟกของการเบรกเต็มที่ผมว่าก็ประมาณ 1-3 วันอะไรแค่นั้นนะครับเผลอๆอาจจะแค่วันเดียวด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นอันนี้เป็นภาพเล็กๆแล้วกันว่าโอเคถ้าเบรกฝั่งไหนก็เล่นฝั่งนั้นนะครับ ซึ่งถ้าเบรกล่างก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ก็อาจจะถอยลงมาด้านล่าง ถ้าเบรกบนก็ อาจจะมีโอกาสแบบปรับตัวขึ้นไปนะแต่upside ก็มองไม่เยอะเหมือนกันนะครับ จะเห็นว่าเพราะว่าที่เราต้องมองอย่างเงี้ยเพราะว่าในภาพใหญ่เนี่ยคือเมื่อกี้ที่เราคุยมันคือกราฟราย 30 นาทีนะครับ คือที่เราต้องคุยอย่างเงี้ยเพราะว่าภาพใหญ่เนี่ย สมมติวันนี้มันมีการเบรกในกราฟราย 30 นาทีเนี่ยมันก็ไม่ได้ส่งสัญญาณไปต่อเนื่องในตัวของภาพใหญ่นะครับนึกภาพออกนึกภาพตามนะคือถ้าเกิดภาพเล็กเนี่ยมันเบรกแล้วถ้าเกิดภาพเล็กเบรกทำให้ภาพใหญ่เบรกอย่างเงี้ยนะครับเราจะคาดหวังเทรนด์แบบใหญ่ๆได้ แต่ว่าเวลาภาพเล็กมีการเบรกแต่ภาพใหญ่ไม่ได้เบรกอะไรเนี่ยเต็มที่มันก็เอฟเฟกของมันก็อาจจะอยู่แบบสั้นๆแบบ1วันหรือ3วันอะไรประมาณนั้นนะครับก็เลยทำให้ภาพตลาดก็คงต้องมองในเชิงของ sideway ไว้ก่อนแล้วเบรกฝั่งไหนก็เป็น sideway up sideway down ฝั่งนั้นแหละนะครับ ส่วนตัวของ future นะครับก็จริงๆก็ยังลงมาไม่ถึงระดับที่น่าสนใจนะเมื่อวานเนี่ยจริงๆเราคุยกันว่าถ้าเกิดมันลงมาลึกๆเนี่ยแถว 800 หรือมัน 795อย่างเงี้ยเราจะไปรอดู divergence เพื่อจะรอเล่นกลับขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้ลงไปถึงนะครับดังนั้น divergence ก็ไม่ได้set up ขึ้นมา เมื่อวานก็เลยเป็นกรอบของ sideway นั่นเองนะครับซึ่งเป็นกรอบของ sideway เนี่ยวันนี้ก็ทิศทางฝั่งไหนเนี่ยผมว่าก็อยู่ที่การ breakout ในกรอบนี้แหละนะครับถ้าเกิดต่ำกว่า 805 ก็ถอยมาที่ 800 795 นะครับถ้าเบรกด้านบนเนี่ยแถวประมาณ 813 เนี่ยก็ขึ้นไปปิด gap ที่ 818 แล้วก็ เป้าถัดไปก็ 824 ตามลำดับนะครับวันนี้ก็ มองเป็นกลางแล้วกันก็รอดูการ break out นะแต่ปกติผมไม่ค่อยชอบเรื่องของการ break out เวลามันมีเรื่องของ event อะไรเท่าไหร่นะครับเพราะเวลามันมี event เนี่ยแล้วมันมีการ break out เนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่าบางครั้งเนี่ยการที่มันมี observer เนี่ยนะครับ เรื่องของการ break out มีโอกาสที่จะเป็นแบบเล่น false เล่นอะไรเงี้ยได้มากขึ้นนะครับคือปกติการ break out ที่ดีที่สุดเนี่ยคือการ break out ที่ไม่มีอีเวนต์อะไรเลย แล้วคนเนี่ยไม่ได้คาดหวังอะไรไว้นะครับน่าจะเป็นการ break out ทางเทคนิคที่ดีที่สุด เพราะว่าถ้าเราเล่นตามไปก่อนเนี่ยมันมีโอกาสที่ว่ายังไม่มีใครรู้อะไรมากนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเวลาทุกอย่างมันเฉลยเนี่ยจะเห็นเองว่าสุดท้ายมันขึ้นมาเพราะอะไรเงี้ยมันจะปลอดภัยมากกว่านะครับ โอเคนะครับก็ไปที่ตัวของราคาทองคำนะครับสำหรับทองคำเมื่อวานนี้ก็ปรับตัว ขึ้นมานะครับ ก็ขึ้นมาแต่ภาพรายสัปดาห์ ก็ยังไม่ได้เบรกหรอกนะครับก็ใกล้ๆแล้วล่ะนะครับก็ประมาณ 3,420 เนี่ยจะเป็นจุดเบรกของภาพรายสัปดาห์นะครับก็แถวๆนี้นะครับก็ขึ้นมาจ่อๆละถ้าเกิดทองคำจะเป็นเชิงบวกครั้งหนึ่งก็ต้องทะลุผ่านไอตัวกรอบบนตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ เป็นภาพสามเหลี่ยมในกราฟรายสัปดาห์เลย ส่วนตัวของ Silver นะครับ Silver ก็ปรับตัวขึ้นมาแต่ Silver ก็ยังไม่ได้ทำ New High นะครับเพราะช่วงหลัง Silver ก็อาจจะเริ่มไม่ได้แข็งแกร่งแบบทองเนี่ยมากนักละนะครับช่วงหลังก็ความแข็งแกร่งเริ่มจะพอๆกันละสำหรับตัวของ Silver กับราคาทองคำ ส่วนราคาน้ำมันนะครับราคาน้ำมันก็พยายามจะกลับมายืนนะครับเพราะว่าจุดที่มันหลุดไปคือ64นะครับ พยายามกลับมายืนได้วันหนึ่งโดนขายลงไปนะครับที่เรามีการคุยกันว่าไอ้โดนขายลงไปอย่าเพิ่งกังวลมากเพราะว่าอาจจะเป็นการยกโลเฉยๆก็ได้นะครับก็ตอนนี้น้ำหนักมันก็ต้องมาเป็นการยกโลแหละเพราะว่ามันถอยลงมาวันเดียวแล้วก็มีแรงซื้อกลับเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นจุด mark point อันใหม่ละคือ63ถ้าเกิดไม่ต่ำกว่า63เนี่ยก็มีโอกาสจะฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับเป้าหมายแถวประมาณ67สำหรับราคาน้ำมันดิบใน SMEX มาดูที่เมื่อกี้ลืมดูไปนะครับในตัวของพวก Market Breadth อะไรเงี้ยว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวของ Market Breadth Indicator เนี่ยก็จะเห็นว่า หุ้นที่ทำ New Low นะครับก็ ที่เร่งตัวขึ้นมาวันก่อนหน้าก็เริ่มออกด้านข้างแต่สุดท้าย New Low ก็ยังมากกว่า New High อยู่ดีนะครับส่วนเรื่องของ Sector Rotation นะครับก็กลุ่มที่รอจะเข้ามาในโซน Leading ก็จะเป็นตัว ICT นะครับ Energy ออกจาก Lagging ได้แล้วนะครับ Agri ก็ออกจาก Lagging ได้แล้วนะครับ Commerce ออกมาเมื่อวานนี้นะครับ โอเคก็ไปที่หุ้นแนะนำกันเลยดีกว่านะครับก็ หุ้นแนะนำตัวแรกเนี่ยก็เป็นตัวของ BJC นะครับก็ถือเป็นตัวแทนของกลุ่ม Commerce แล้วกันเพราะว่าเมื่อวานเนี่ย Commerce มันออกจากตัวของ lagging ได้นะครับมา improving ผมขอไปตัวนี้ก่อนแล้วกันไป BCH ก่อนจะได้เห็นภาพว่า BCH กับตัวของBJC เนี่ยมันมีความ มี pattern ที่มันมีความคล้ายกันอยู่นิดนึงนะครับ สำหรับตัวของ BCH เนี่ยนะครับเมื่อวานเนี่ยใน Telegram น่าจะเห็นนะว่าเราเนี่ยมีการส่งออกไปว่า ตัวของ Stochastic เนี่ย มันเกิด bullish divergence ขึ้นมานะครับเกิด bullish divergence ขึ้นมา ราคาลงนะครับแต่ indicator เนี่ย ยกขึ้นมาหน่อยนึง แล้วเมื่อวานเนี่ยตอนนี้ผมเห็นประมาณสักบ่าย2กว่าๆเนี่ยนะครับแถวๆประมาณเนี้ยนะครับ 12.8 12.9 เนี่ยเวลามันขึ้นไป 12.8 12.9 เนี่ยเราเห็นว่า divergence เนี่ยแล้วมันมีกำลังจะตัดขึ้นเนี่ยจุดที่มันตัดประมาณ 12.9 นะครับเราก็เลยคิดว่าตัวของ BCH ที่มันลงมาแรงเนี่ยน่าจะเข้าสู่รอบของการเกิด technical rebound ได้นะครับเมื่อวานนี้ก็คือเร่งตัวขึ้นต่อเนื่องเลยในช่วงบ่ายนะครับแต่ก็ถือเป็นการกลับตัวแค่แท่งแรกนะครับแล้ว RS ตัวของ Sto เนี่ยยังอยู่ในเขต oversold อยู่ดังนั้นเราก็คาดหวังว่า BCH เนี่ยยังมีโอกาสจะเร่งตัวขึ้นได้ต่อนะครับเป้าหมายเนี่ยคือ 14 แล้วก็ 14.50 แนวรับ 13.2 แล้วก็ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 12.8 นะครับตัวถัดมานะครับจะเป็นตัวของ BJC นะครับที่ผมบอกว่ามันคล้ายๆกันเนี่ยมันคล้ายกันยังไงก็คือเหมือนว่า BJC เนี่ยมันจะ lag กว่าตัวของ BCH อยู่1 step ก็คือว่าเราจะเห็นว่าตรงนี้เกิดลักษณะของ bullish divergence เนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับแต่ประเด็นก็คือมันก็อาจจะไม่ confirm มากเพราะว่าตัวของ stochastic เนี่ยมันยังไม่ได้ตัดขึ้นอย่างตัว BCH เนี่ยเมื่อวานตัดแถว 12.9 แต่ตัว BJC เนี่ยเมื่อวานขึ้นเป็นแท่งเขียวเหมือนกันแต่ว่ามันยังไม่ได้ตัดขึ้นนะครับก็เหมือน lag กว่าอยู่1 step นะครับแต่ถ้าเกิดวันนี้เร่งตัวขึ้นต่ออีกหน่อยนึงเนี่ยผมว่าน่าจะตัดขึ้นแล้วล่ะถ้ามันตัดขึ้นได้เนี่ยแล้วมีเป็น divergence ในตัวของ stochastic เนี่ยก็มีโอกาสจะเร่งตัวขึ้นมานะครับเป้าหมายเนี่ยแถวประมาณช่วง 18.2 นะครับก็แถวประมาณเส้น SMA 20แหละแล้วก็ 18.6 ส่วนแนวรับเนี่ยอยู่ที่ 17.4 แล้วก็ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 16.9 นะครับเอาวันนี้ที่ผมเสริมความรู้ให้นิดนึงแล้วกันนะครับว่าทำไมวันนี้เราถึงเอา stochastic เนี่ยมาเลือกใช้นะครับเพราะว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันอยู่ภาวะที่มัน sideway มากคือเวลาตลาดหุ้นมัน sideway มากเนี่ย พวก indicator ที่มันแบบช้าๆเนี่ยบางครั้งมันจะไม่ค่อย sensitive แล้วมันจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเท่าไหร่คือในช่วงนี้ใครดู MACD เนี่ยก็จะไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่หรอกนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีการเหวี่ยงตัวมากนักหรือลองไปดู RSI ก็ได้นะครับสมมุติไปดู BCH อย่างเงี้ย ถ้าเกิดดู RSI เราจะเห็นเลยว่า RSI ในตัว BCH เนี่ยไม่เกิด divergence เห็นไหมครับ RSI ไม่เกิดแต่ถ้าเกิดไปดู stochastic เนี่ยเราจะเห็นว่ามันเกิด bullish divergence ขึ้นมานะครับแต่เหตุผลที่เราเชื่อ stochastic ในรอบล่าสุดเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเวลาตลาดมันแกว่งตัวผันผวนแคบๆเนี่ย RSI บางทีมันจับการเปลี่ยนแปลงที่แบบสั้นมากๆเนี่ยไม่ทันนะครับแต่ว่า stochastic เนี่ยเนื่องจากมันเร็วมันก็เลยจับตรงเนี้ยทันนะครับเวลาผันผวนกรอบแคบๆเนี่ยบางที stochastic เนี่ยมันก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นตัวของพระเอกได้นะครับคือ indicator เนี่ยมันก็มีหลายตัวแหละสมมติเราเปรียบเทียบเนี่ย Sto RSI นะครับ MACD RSI เราใช้บ่อยสุดเพราะมันอยู่กลางๆไม่เร็วไปไม่ช้าไป แต่ถ้าช่วงไหนเราต้องการจับรอบใหญ่เนี่ยลองย้อนไปตอนนึกภาพตอนที่ เราจับรอบใหญ่ตรงเนี้ยนะครับ แถวนี้เลยแถว bottom ตรงเนี้ย ที่เรามีการคุยกันว่า MACD เนี่ยเกิด divergence นะครับแล้วตอนนั้น RSI ไม่เกิดแล้วผมบอกว่าผมเชื่อ MACD มากกว่าเพราะว่า MACD มันก็มีโอกาสจะจับรอบใหญ่ได้ดีกว่านะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับเนื่องจาก MACD ก็ใช้อะไรไม่ค่อยได้หรอกตอนนี้เพราะว่ามันเป็นช่วง sideway RSI ก็เวลามันแกว่งแคบไป RSI ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับตัวของ Stochastic เนี่ยมันก็เลยมีความแบบโดดเด่นออกมานะครับก็เป็นเทคนิคในการเลือกตัวดูตัว indicator แล้วกันนะครับแต่ทุกอย่างมันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับคือ Stochastic เนี่ย indicator ที่เร็วนะครับแต่เร็วเนี่ยอะไรที่มันเร็วเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าความผิดพลาดมันก็สูงแหละนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ในช่วงที่ตลาดมัน sideway มากๆเนี่ยนะครับมันก็ช่วยเราได้แหละนะครับเพราะบางทีมันให้สัญญาณที่ indicator อื่นเนี่ยอาจจะยังไม่ให้สัญญาณนะครับอันนี้เป็นที่มาที่ไปว่าทำไมผมไม่ค่อยใช้ stochastic เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีช่วงเวลาให้ใช้นะครับคือมันใช้ได้ช่วงที่แบบผันผวนแบบน้อยมากๆเนี่ยผมถึงจะเริ่มใช้ stochastic นะครับ โอเคไปที่ตัวถัดไปนะครับเป็นตัวของ OR นะครับสำหรับ OR เป็นการ form pattern นะครับ descending triangle เรารอ breakout ถ้าเกิดผ่านที่ประมาณ 13.1 ขึ้นไปได้เนี่ยนะครับประมาณ 13 13.1 เนี่ยขึ้นไปได้ก็ break สามเหลี่ยมในฝั่งขึ้นเป้าหมายถัดไปก็ 13.7 แล้วก็ 14.2 นะครับแนวรับ 12.9 แล้วก็ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 12.4 สำหรับตัวของ OR นะครับ หุ้นในเซ็ตร้อยครบละนะครับไปนอกเซ็ตร้อยกันสำหรับนอกเซ็ตร้อยตัวแรกเป็นตัว DITTO นะครับ DITTO กลับมายืนเส้น200ได้แล้วนะครับการ pull back มาล่าสุดเกิดเป็น hammer อย่างนี้เราก็ต้องมองเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อแนวรับก็คือ 13.5 stop loss ก็คือ low hammer นะครับ ที่ 13.1 เป้าหมายคือ 14.4 แล้วก็ 15 บาทสำหรับตัวของ DITTO นะครับ ตัวถัดมาเป็นตัวของ SCAP นะครับ SCAP ก็กลับมายืนเหนือเส้น200 วันได้แล้วนะครับราคาก็ยังป้วนเปี้ยนเหนือเส้น200 วันเนี่ยเราก็มองว่าน่าจะยืนได้แหละเพราะว่ามันก็อยู่แถวๆนี้มา 3-4 วันละนะครับก็เลยมองเป็นจุดซื้อแถวมัน 1.43 ถ้าผิดเนี่ยก็ต่ำมา 1.35 ก็ stop ไปนะครับส่วนเป้าหมายเนี่ยก็ 1.56 ก่อนและอีกทีหนึ่งก็แถว 1.67 ที่เป็น high เดิมสำหรับตัว SCAP นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นแนว speculative หน่อยนะครับแนวนี้เราอาจจะไม่เห็นมานานละนะครับแต่เป็นช่วงที่ตอนที่ตลาดกลับตัวใหม่ๆเนี่ยเราใช้ pattern เนี่ยเยอะนะครับก็คือว่า ดูราคาที่มันทำ new low ไปแล้วมันเป็น gap เนี่ยเวลามันทำ new low มันเป็น gap เนี่ยเราก็ต้องดูว่ามันมี divergence หรือเปล่าถ้ามันมี divergence เนี่ยมันก็เป็น bullish divergence ขึ้นมาแล้วการที่มันแบบดีดกลับมาปิด gap ได้เราก็จะเรียกตรงนี้ว่าเป็น exhaustion gap นะครับเวลาเป็น exhaustion gap เราก็คาดหวังการฟื้นตัวกลับสำหรับตัวของ Logic นะครับแนวรับ 2.86 stop loss ถ้าต่ำกว่า 2.78 นะครับเป้าหมายคือ 3 บาทแล้วก็ 3.1 นะครับสำหรับ Logic โอเคหุ้นแนะนำทั้งหมดก็ ครบละนะครับเดี๋ยวถัดมาก็มาต่อกันที่ตัวของ คำถามนะครับสำหรับคำถามตัวแรกคือ HANA นะครับก็มองย่อเหมือนเดิมแหละก็คืออย่างน้อยก็คงต้องลงมาปิดแกลบก่อนถึงจะเล่นได้นะครับส่วนแนวต้านก็แถวนี้แหละนะครับ25 26แถวนี้นะครับ มาที่ตัวของ AVGO 80 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าแนวโน้มเนี่ยก็เป็นขาขึ้นนะครับเป็นขาขึ้นแหละเพราะว่าย่อลงมาเนี่ยปกติก่อนหน้าเนี่ย SMA 20 มันจะไม่หลุดนะครับแต่รอบล่าสุดเนี่ยอาจจะมีจังหวะหลุดลงไปนะครับแต่จะเห็นว่าตอนที่มันหลุดลงไปเนี่ยมันก็หลุดแบบเป็น hammer นะครับแล้ว slope มันก็ไม่เปลี่ยนก็แปลว่ามันมีโอกาสจะหลุดหลอกหุ้นแบบนี้เราก็จะซื้อตอนนี้มันกลับมายืนเหนือ SMA 20 นะครับเมื่อวานก็กลับมายืน SMA 20 ได้นะครับเราก็มองว่าตัวนี้มีโอกาสจะเร่งตัวขึ้นไปต่อนะครับเพราะว่าภาพก็ยังเป็น up trend channel นะครับแนวต้านด้านบนเนี่ยแถวประมาณ 2.14 2.16 นะครับแนวรับก็ 2 บาทหรือมาช่วง 1.96 ก็ได้ stop loss ถ้าต่ำกว่า 1.88 ประมาณนี้นะครับถ้ามีทุน 1.8 ก็ถือต่อได้นะครับ ถ้ามีลอง S50U 25808 เปิดหลุดคัดก่อน หรือเปล่านะครับคือจริงๆผมคิดว่ามันก็ไม่ได้เป็นจังหวะในการคัดมากแหละถ้าเกิดเราวางแผนรอถั่วอยู่แล้วก็ถือก่อนเฉยๆก็ได้นะครับ มาที่ตัวของ M นะครับสำหรับตัวของ M ก็ ถือว่า pull back ลงมาแรงกว่าที่เราประเมินนะครับตอนแรกเราคิดว่าแถวเส้น 20 เนี่ยตอนนี้มันมี hammer เนี่ยเราคิดว่าน่าจะพอกลับตัวได้แต่สุดท้ายก็กลับไปนิดเดียวแล้วสุดท้ายก็หลุดลงมานะครับดังนั้นกราฟตอนนี้ M ก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แม้ว่าตรงนี้จะลงมาที่โซนของแนวรับนะครับแต่ถึงมันจะหลุดมันหลุดแนวรับตรงแรกอันมาเนี่ยลงมาที่แนวรับ2เนี่ยผมว่าคิดว่ายังไม่ต้องรีบมากนะครับเดี๋ยวรอดูแป๊บนึงดีกว่าสำหรับตัว M นะครับ มาที่ตัวของ Singtel 80 นะครับก็เป็นตัวที่ ขึ้นไปทำ New High ได้แต่ตัวนี้ผมก็ไม่ได้ bullish ขนาดที่ว่าจะให้ไปซื้อตอน New High นะครับเพราะผมมองภาพเนี่ย Singtel 80 เนี่ยมันเป็นการขึ้นแบบ Sideway up มากกว่านะครับคือเวลามันเกินกรอบบนเนี่ยมันก็ดูไม่ใช่โซนซื้อเท่าไหร่นะครับแล้วถ้าเกิดเราดู RSI เนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสจะเกิด bearish divergence ขึ้นมาดังนั้นแถวนี้ก็ไม่ได้น่าเล่นเท่าไหร่นะครับคำถามตัว BDMS ถามว่า ทุน 20.8 เนี่ยควรจะสวิตช์ไป BCH ไหมนะครับผมว่าสวิตช์ก็ได้นะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ย BCH เนี่ยเกิด candle กลับตัวขึ้นมาเลยแต่ BDMS เนี่ยยังไม่ได้เกิด candle กลับตัวนะครับก็แปลว่า มันก็มีเหตุผลให้เราสวิตช์ได้เพราะว่ากราฟ BCH ก็ดูดีกว่านะครับ OSP นะขายไปบางส่วนที่ 17 แล้วนะครับ ย่อลงมาตรงนี้รับเพิ่มได้ไหมนะครับ คือบริเวณแถวเนี้ยผมก็คิดว่าเป็นโซนของแนวรับแหละนะครับ ก็มองภาพกว้างๆเนี่ยก็เป็นโซนของแนวรับแหละ แต่ว่าวานก็ลงจากตัว SD ลงมาเนี่ย XD ลงมาเนี่ยนะครับ ผมก็อาจจะรอแป๊บหนึ่งก็ได้นะครับ แต่แถวเนี้ยก็เป็นโซนซื้อแหละ ผมว่าสุดท้ายน่าจะมีจังหวะเนี่ยดึงกลับไปปิด gap ที่ 17 ได้และช่วงสั้นๆสำหรับตัว OSP นะครับ ส่วนปตท.สผ.เราก็มองแนวโน้มในการปรับตัวขึ้นแหละนะเพราะเรามองน้ำมันว่าเริ่มมีการยก low ละสผ.ก็ดูมีการยก low เหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็รอให้มันกลับไปยืนเส้น 200 ให้ได้ ถ้ากลับไปยืนได้ก็ยืนเส้น 200 ได้เนี่ย ก็จะมีเป้าหมายหลักเนี่ยคือ gap เลยประมาณ 122.5 สำหรับตัวของปตท.สผ.นะครับ ก็เป็นการลุ้นการฟื้นตัวแหละ ส่วน Home Pro นะเป็นหุ้นที่เราแนะนำไปในช่วงต้นสัปดาห์นะครับ ที่มันมีการ break เส้น downtrend line เนี่ยกลับมายืนเหนือเส้น 20 นะครับ เราก็มองเป็นจังหวะซื้อนะครับวันที่เราแนะนำก็ขึ้นไปก่อนแหละนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ pull back ลงมา แต่ถามว่า pull back ลงมาภาพที่เรามองเสียไหมไม่เสียนะครับ ก็ยังยืนเส้น 20 ได้ ยังยืนเส้น downtrend ที่เบรกได้ ดังนั้นก็มองเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อสำหรับตัวของ Home Pro นะครับ สำหรับตัวของ BEM นะครับ เมื่อวานเนี่ยไม่ถึงนะไม่ถึงเลข 5 บาท แล้วก็มี candlestick เนี่ยกลับตัวขึ้นมานะครับ ผมว่าก็อาจจะรอดูก่อนก็ได้นะครับ คือ 5 บาทผมก็ไม่รู้ว่ามันเวลามี candle กลับตัวอย่างเงี้ยโอกาสจะกลับมา 5 บาทมันก็น้อยลงนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ขนาดที่จะต้องรีบไปซื้อตามนะ เพราะว่าถึง candle กลับตัวเนี่ย แต่ภาพใหญ่เนี่ยมันก็ยังอยู่ในภาพที่เป็น sideway แหละนะครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวรอดูไปก่อนดีกว่าสำหรับตัวของ BEM นะครับ ส่วน SPCG นะครับ อันนี้ก็ถือได้นะครับ ตัวนี้เราก็เล่นเนี่ยเราก็เล่นเวลามันย่อมาแถว SMA 20 เนี่ยเราก็พยายามหยิบมาแนะนำนะครับ ตอนนี้มันก็ยัง sideway up ขึ้นอยู่ ถ้าเกิดไม่ต่ำ SMA 20 ก็ถือต่อสำหรับ BEM นะครับ มาที่ตัวของ 3BBIF นะครับ BIF ก็SMA 20 เนี่ยมันก็ควรจะเป็นแนวรับนะครับ ปกติ SMA 20 เนี่ยจะเป็นแนวรับ แต่มันก็มีความก้ำกึ่งมานิดนึง เพราะว่า แต่ SMA 20 เนี่ยปกติเนี่ยเราจะคาดหวังว่ามันต้องทำ new high สินะครับ แต่ล่าสุดแต่ SMA 20 มันไม่ทำ new high เท่าไหร่แล้วมันย่อมาอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเริ่มเปลี่ยนเป็น sideway สำหรับ 3BBIF ผมเลยคิดว่าเดี๋ยวรอดูแป๊บหนึ่งดีกว่านะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับช่วงนี้ไม่ค่อยชัวร์ก็อยากให้รอก่อนมากกว่า สำหรับ BTS เนี่ยหลุด low ลงไปนะครับ ก็ไม่ดีอยู่แล้วนะครับ แต่หลุด low ลงไปไม่ใช่แบบว่าเราไม่ดูมันเลยนะครับ คือเวลาหุ้นหลุด low ลงไปเนี่ย ถ้าตลาดมันไม่ได้แย่มากจริงๆเนี่ย มันมีโอกาสจะเล่น false break ได้ ให้นึกถึงตัว KISS ก็ได้นะครับ คือมันหลุด low ไป ถ้ามันมีจังหวะดึงกลับเนี้ยก็จะเป็นจังหวะในการเล่นได้เหมือนกันเห็น BTS เนี่ยหลุด low ลงไปนะครับ แต่มันไม่ได้ลงไปแรงมาก มันก็มีโอกาสจะดึงกลับขึ้นมาได้ ถ้าเกิดมันดึงกลับขึ้นมายืนได้เนี่ย มันก็จะรอเล่น false break ได้สำหรับตัวของ BTS นะครับ PT ปตทนะทุน3275นะครับแถวนี้นะครับ ลงมาตรงไหนถัวได้นะครับแถวนี้ก็พอได้นะครับก็ตรงนี้ก็ SMA 200ละประมาณช่วง 31.25 ก็พอได้สำหรับตัวของปตทนะครับ ส่วนตัวของ KTB เนี่ยผม KTB ก็ถือว่าแข็งแกร่งนะครับย่อมาก็เร่งตัวขึ้นไปต่อนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าการขึ้นรอบนี้เนี่ย มันไม่ได้เป็นการขึ้นแบบ pattern ละนะครับ KTB เนี่ย ย้อนไปตอนจังหวะที่เราแนะนำเนี่ยมันคือ pattern สามเหลี่ยมนะครับเราก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะเร่งตัวขึ้นไปแรง แต่ประเด็นก็คือว่าการขึ้นมาเวลามันเบรกสามเหลี่ยมขึ้นมาเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยมี divergence หรอกนะครับในการขึ้นมาขาแรกเนี่ยมันจะไม่มีหรอกแต่ประเด็นก็คือว่าเวลามันขึ้นขาพักรอบนึงเนี่ยแล้วขึ้นขา2เนี่ย มันจะเริ่มเสี่ยงต่อ divergence มากขึ้นนะครับดังนั้นแถวแนวต้านเดิมเนี่ยประมาณ 25.25 อย่างเงี้ยนะครับผมว่าอย่างเงี้ยก็ต้องระวังนะครับเพราะว่ามีความเสี่ยงต่อการจะเกิดตัวของ divergence นะครับส่วนตัว True นะครับยังแนะนำเหมือนเดิมแหละว่าคนที่เป็นแนว aggressive ก็ซื้อแถวเส้น SMA 200 วันนะคนที่เป็นแนว conservative อาจจะ100เส้น 20 เนี่ยเข้าใกล้แล้วก็มีโอกาสจะตัดมากกว่านี้ก็ได้นะครับ สัมมนาน่าจะยังลงได้อยู่นะครับลองสแกนตัวของ QR เข้ามาดูนะผมว่าน่าจะยังลงได้แล้วเป็นระบบอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ มาที่ตัว BSRC นะตัวนี้ไม่ได้คุยกันนานเลยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีใครถามเลยนะครับสำหรับ BSRC เนี่ย ตรงนี้ถามว่าพอน่าสนใจไหมผมว่าก็เล่นได้ในเชิง risk reward เพราะว่าลงมาที่โลเดิมเนี่ยเหมือนจะไม่หลุดสมมติเราซื้อเนี่ยประมาณนี้เลย ถ้าหลุดเนี่ย 4.48 ก็ stop ไปจะเห็นว่าจากตรงนี้ลงมา stop เนี่ยนิดเดียวเองนะครับแต่ถ้าเกิดถูกล่ะนะครับมันกลับไปแถว5บาทกว่าๆเนี่ย risk reward ดีนะครับสำหรับตัวของ BSRC นะครับ ส่วนตัวของ CPF นะครับ CPF ก็ปรับตัวลงมาก็รอดูแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับตัวของ CPF นะครับเวลาเปิดแกลบลงมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังไม่ค่อยน่าสนใจนะครับเราต้องรอดูไปก่อน โอเค8โมง9โมง55แล้วนะครับเดี๋ยวขออีก2ตัวแล้วกันนะครับเดี๋ยวเก็บพลังไว้ในช่วงบ่ายหน่อยนะครับBH นะครับก็แถวเส้น200วันเนี่ยเราก็มองเป็นจังหวะซื้อแหละแล้วมันมี Golden Cross เกิดขึ้นมาด้วยแถวนี้ก็สามารถเก็งกำไรได้นะมี Candle กลับตัวถ้าคนชอบเล่นโซนต่ำเนี่ยก็ดู BCH นะครับถ้าเกิดคนที่ชอบแบบ ไม่ต้องต่ำมากก็ได้แต่ว่ามีสัญญาณบวกเข้ามาก็ BH ก็ถือว่า โอเคนะครับ ปิดท้ายด้วยตัวของ THG นะครับอันนี้ยังไม่ดีนะครับราคาก็ยังลงมาไม่ได้มีสัญญาณการกลับตัวอะไรนะครับก็ ช่วงเช้าก็น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายก็เจอกันนะครับในตัวของ Zone Trading 2.0 นะครับ Future and Option Integration นะครับก็ เริ่มประมาณบ่าย 2 โมงนะครับก็จบไม่น่าจะเกิน 4 โมงนะครับก็ลองสแกน QR มาได้สำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนมานะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในช่วงบ่ายนะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ